ผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์ของมาร์ช จุฑาวุฒิ พุทธศักราช 2553 บันทึกกรรม ตอน มั่นใจว่าคนไทยเกิน 1 ล้านคนเกลียดเมธาวี รับบทพี่ต๊ะ พุทธศักราช 2554 หมวดโอภาสคดี 13 ตอน ตามล่ามนุษย์ต่างดาว รับบทโต้ง พุทธศักราช 2555 โฮม ความรัก ความสุข ความทรงจำ รับบทเน ภาพยนตร์ รัก 7 ปีดี 7 หน รับบทมาร์ช ภาพยนตร์ ครั้งหนึ่งในความทรงจำ ทำไปได้ยังไง รับบทพี่จิม พุทธศักราช 2556 ฮอร์โมนวัยว้าวุ่น รับบทภูเบศร ภัทรกำพร หรือภู ฟูจิแฮปปี้เนสโมเมนต์ รับบทอาร์ม พุทธศักราช 2557 ฝากไว้ในกายเธอ รับบทเพิร์ธ ภาพยนตร์ เนื้อคู่ The Final Answer ตอน เธอเหมือนเป็นกุญแจที่หาย เป็นเหมือนคนที่ไขประตูให้ฉัน รับบทแมน ฮอร์โมนวัยว้าวุ่นซีซั่น 2 รับบทภูเบศร ภัทรกำพร หรือภู เพื่อนเฮี้ยน โรงเรียนหลอน ตอน สวยสยอง รับบทอั๋น พุทธศักราช 2558 มาลีเพื่อนรักพลังพิสดาร รับบทโกมินโฮ ฮอร์โมนวัยว้าวุ่นซีซั่น 3 รับบทภูเบศร ภัทรกำพร หรือภู กลับคำเสีย รับบทกร บัลลังก์เมฆ รับบทปกรณ์ นทีพิทักษ์ พุทธศักราช 2559 แผนร้ายนายเจ้าเล่ห์ รับบทดาวเหนือ พุทธศักราช 2560 ยูพริ้นเดอะซีรีส์ ตอน เซอร์เวย์ รับบทไบรอัน ยูพริ้นซีรีส์ ตอน ไบรอัน รับบทไบรอัน ทุ่มฝันสนั่นฟลอร์ รับบทสิงห์ รักแท้หรือแค่รักเก่า รับบทป้อง หลงไฟ รับบทโชนนาคา พุทธศักราช 2561 จูบให้ได้ถ้านายแน่จริง รับบทอารยะ และหมออา สุภาพบุรุษสุดซอย รับบทอุตรายัน กองสินแก้ว หรือซัน คุณพ่อจอมซ่า รับบทสินธร พุทธศักราช 2562 สุภาพบุรุษสุดซอย รับบทอุตรายัน กองสินแก้ว หรือซัน คนที่ไม่ยอมรับ รับบทบิว เจ้าหญิงเม็ดทราย รับบทจิรภัทร หรือจี สู้ตายนายกระจับ รับบทโน้ต เคว้ง รับบทอนันต์ พุทธศักราช 2563 สุภาพบุรุษสุดซอย รับบทอุตรายัน กองสินแก้ว หรือซัน เป็นต่ออันเซนเซอร์ สำมะเลเพลย์บอย รับบทต้น พุทธศักราช 2564 สุภาพบุรุษสุดซอย รับบทอุตรายันกองสินแก้ว หรือซัน อังคารคลุมโปงเดอะซีรีส์ตอน ร้านปริศนา รับบทต๋อง พระจันทร์แดง รับบทนนทา พุทธศักราช 2565 สุภาพบุรุษสุดซอย รับบทอุตรายันกองสินแก้ว หรือซัน มามีที่รัก รับบทภานุ พุทธศักราช 2566 สุภาพบุรุษสุดซอย รับบทอุตรายันกองสินแก้ว หรือซัน สัญญาบานปลาย รับบทเดฟ พุทธศักราช 2567 สุภาพบุรุษสุดซอย รับบทอุตรายันกองสินแก้ว หรือซัน ไชน่าทาวน์ช่าช่า รับบทไถ่ภาพยนตร์ เทอม3 รับบทวานภาพยนตร์ ซึมเศร้าหรือรักเอาแต่ใจ รับบทนนท์ รักได้หรือยัง รับบทนนท์อรุณสวัสดิ์ ลายดอกหญ้า พุทธศักราช 2568 สุภาพบุรุษสุดซอย รับบทอุตรายันกองสินแก้ว หรือซัน พงษ์คำหอม ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ